สะบัดเปรี้ยว
โอ้ย
อ๋อ อร่อย
เนี่ย
ค่ะเจอไหมคะ
ลูกสองกรอบมาก
เอาก็สามโล
เงินทับจ้ะมึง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 คนหาทุเรียนก่อน
ครับ ค่ะทุเรียนแป๊บหนึ่งค่ะ
จ้ะ
นะ
นี่มือโป้เพิ่นจ้ะอ๋อเอาแบบที่กินวังเช้านะ
นี่ น้ำสแกน เขียนแยกแล้วเนาะมันคนละอัน
เดี๋ยวหน้าห่างเรียกอะไร
ก็กินแล้วก็เป็นหยัง
อร่อยวังหันกินหมดกล่องแล้ว
นี่นี่ นี่นี่อันนี้ก็มาใส่มาหยิบใส่กล่องให้
อ๋อ แม่ผู้ใหญ่เพิ่นงงว่ากินได้จั่งใดทุเรียนบักหลายพี่น้องเอ้ยหมดกล่องเพิ่นว่าเพิ่นตกใจ
สามหน่วยละแล้วมา
แต่ว่าทุเรียนเพิ่นทุเรียนออร์แกนิกกินหลายก็บ่เป็นหยังจ้ะกินหลายสุขภาพดี
นี่หมอนทองทั้งนั้นเลย
นี่จ้ะพี่น้องมือโปรเพิ่นให้ดูหน่อยก่อนเอาลงจ้าโอเค
เราเป็นคนดังไปเสร็จแล้ว
โรเจอร์เข้ามาจากไหน
Where you come from
คุณยายมองก็เป็นคนดังเหมือนกันค่ะ ที่นี่ที่นี่ไม่เหมือนใครอยู่แล้ว
ให้
แล้วแล้วที่เขาบอกมันเป็น creamy creamy มันเป็นไง
คิมมี่คืออะไรเนาะ
อ๋อ มันมันมัน
เนี่ย
เนื้อครีม
เหนือ
เนื้อครีม
มันเป็นครีมอ่ะ
ตามหาเนื้อครีมมา
อ๋ออันนี้ไม่ใช่อันนี้อันนี้อันนี้งอม
เนื้อครีมอันนี้มันสุกแล้วค่ะ ลูกนี้
อ่ะอันนี้ผ่านจากครีมไปเลยใช่ไหม
งอม
โอเค
คือว่าสุก
ในเพิ่นเอาหนึ่งสามโลบ่
สุกงอมแล้ว
สามโล
สวยมากโอ้
สะบัดเปรี้ยว
อ๋อ
หลายอัน
อาจจะไม่รู้ว่ามันคนละรสเมื่อกี้
มันจะเกินพิกัดนะ
กินไว้เป็นกล่องเลย
พอดีเมื่อกี้มันเป็นหนอนเจาะคือคุณยายมองชอบที่สุกแบบนี้
อันนี้กินได้
จ้ะ
อ๋อ
อ่ะได้ไม่ก่อน
เนื้อเหลือง
อุ้ยงามแฮงค่ะสีเลย
อย่าลืมตีอย่าลืมตี
ไม่ไม่ไม่เคย
เออ เอียงเนี่ยจังหน่อย
กล่องละห้าโลถุงที่ลูกคนละถุงอ่ะคนละถุง
อืม
อันนี้ต้องเอาตัวใหญ่มา
อย่าลืมเอียง
นะคะเอาเอาแบบไหนนะคะค่ะจะรู้เนาะ
เดี๋ยวถ้าหมกอุ้ย
ใช่มันจะต้องมีตู้ใหญ่มันจะเต็มอ่าเอาเป็นไม่ใช่เหรอ
คนไปล้าง
อ่าหาน้ำเจอไหมคะ
เป็นนี้ตัว
ลูกประมาณนี้เลยสองลูกคือเอาจริงวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งนะวันที่หนึ่งคือกรอบนอก
โอ้ยเต็มภูเก็ตมันบ่สูงง่ายดอก
เอาพอดีบูมเนี่ยนี่เขาปล่อย
สามพันสี่พัน
อ่าแต่ถูกสูงอย่างนี้เนี่ย
แต่มันจะออกนิ่มๆนิดหน่อย
เอาเบิร์ดเลยที่แต่
เอาออกโลด
ไม่กรอบนอกนุ่มในนะ
อีกอีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเอียงเนี่ย
พ่อเราบอกเขาโลดหรอเอาเอาเอาพอแล้ว
เพราะอะไร ทุกทุกมุมเนี้ยมันก็เติมเติบโตได้ได้เต็มที่มีคน
นี่ อ่ะเอาถุงใส่
เอียงแน่เอียงแน่
เอาก็สามโล.